สวดมนต์ทุกวัน ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า บูชาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลานิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ คาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมาภินิมนิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะพพิยุตชิตสัพพรติงโคลัมปนาลวกมะขมทัตยะขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตปูตังทาวาคิจักกมัสนิวาสุธาลุนันตังเมตัมภุเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัตขะมติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถะมุทลังอิวะคพินิยาจินจายะทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถลาพุชเคนะสตาสตัมโตปุตเทวปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาทิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถายโยวาจโนทินทิเนสละเตมะตัมทีหิตวานะเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคาเมยะนโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานีนางปูเลตวาปาละมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตาบัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขาโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุ ปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะละพันตเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ คาถาแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอาตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข สาธุ สาธุ ความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลคาถา มีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมี บทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทหก บทที่หกสำหรับเอาชนะ การโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ด สำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปด สำหรับวิธีเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ สาธุ สาธุ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสวนโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาทาวิสตินายกาสเพวิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสวิติโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโลจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเลสภาคุณากโลอัทเยเมอนุรุโตสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทาลาอุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงอามาโสตะเกเกสันเตปฏิภาคสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลกัสสโปเถโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทาสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตนโตชิโนรสาชาวันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกังขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลาสันติตาชินานา นาวราสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิราชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชีนาปัญชละมัชฌัมหิวิหารันตังมหิทะเลสตาบาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเลติ สาธุสาธุ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินาปัญชละปริตังมังรักขตุสัพพทาชินาปัญชละปริตังมังรักขตุสัพพทาชินาปัญชละปริตังมังรักขตุสัพพทาสาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลีพระอรหันต์ผู้มีลาภมากนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเมสีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยัคขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวยมีเงินไหลนองทองไหลมาสมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสาธุสาธุ คาถาหัวใจพระศรีวลีนะชาลีติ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  นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องของการงานการขยันหมั่นเพียร ลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติหมายถึงว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามข้างต้นที่กล่าวมาแล้วสาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิลาโกนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสาสวะโหมวิลาทโยวิลาโกนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสาสวะโหมวิลาทโยวิลาโกนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสาสวะโหม สาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัย ให้ร่ำรวยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ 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 อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกังมังคลจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกังมังคลจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกังมังคลจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขาปฏิทายะ ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุข หายป่วยหายเจ็บหายไข้ค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง สาธุสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาธิภามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธโสวะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาธิภามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธโสวะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาธิภามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธโสวะโลกาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะกมพระโจบูชายะโอมนะโมชีวกะกมพระโจบูชายะโอมนะโมชีวกะกมพระโจบูชายะสาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ผู้มี เมตตามหานิยม นะเออโนนะโมไต่ซือไต่ปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยคิวเข้าคิวหลังกวงไต่เลงกำกวงสืออิมพอสัก สาธุสาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมศรีคเนสายะนะมหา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  โอมศรีคเนสายะนะมหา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  สาธุสาธุสำเร็จสำเร็จ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขพันตาภัตภูริโตพุทเวสาพุทธาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายามาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขพันตาภัตภูริโตเวสาพุทธาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายามาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขพันตาภัตภูริโตเวสาพุทธาพุทธังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สาธุสาธุ ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขให้ร่ำรวยโชคลาภมีขุมทรัพย์มากมาย สาธุ สาธุ ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่าน จบการสวดมนต์ประจำวัน สาธุ สาธุ